ถ้าอยากตรวจสอบกำลังของโครงสร้างเหล็ก แต่ไม่มีตังค์ซื้อซอฟต์แวร์แพงๆ แถมยังขี้เกียจมานั่งคำนวณเขียนทีละตัวอีกเนี่ยทำยังไง วันนี้เราไปรู้จักกับ Application SSI Steel Design กันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ถามมาต่อไป
ถามทำไม
ยังอยู่อีกเหรอ วันนี้ก็อยู่กับผมกี้ We Love Steel นะครับ ก็เรามาคุยกันแบบชิลๆแล้วกันเนาะ โดยหลายท่านนะครับที่เพิ่งเริ่มคำนวณด้านโครงสร้างเหล็ก ก็อาจจะเจอปัญหากับการวิเคราะห์การคำนวณเนี่ยที่มันค่อนข้างจะซับซ้อน แค่เห็นเสาเหล็กต้นเดียวก็แทบจะร้องว่าอีหยังวะเนี่ยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาลงตัวอย่างกันเลยดีกว่า จะได้เห็นภาพกัน ไม่พูดเยอะแล้วเดี๋ยวเจ็บคอนะครับ <coughs> สำหรับตัวอย่างที่จะยกมาในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณเสานะครับ ก็ภาษาอังกฤษของเสาเนี่ยก็คือคอลัมน์คอลัมน์นี่ใช่ตัวที่มันอยู่ในเรื่อง Lord of the Ring ป่ะ อ้าวไม่ใช่ สำหรับตัวอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่าเสายาว 10 เมตร ข้างบนข้างล่างเนี่ยเป็น support แบบ pin pin ใช้เกรด SM 520 หลายคนอาจจะงงนะครับว่าคืออะไร ถ้าเกิดเราไปลองเปิดตารางเหล็กนี่ ก็จะเห็นว่าเกรด SM 520 เนี่ยมีค่า yield อยู่ที่ประมาณ 3,650 kc นะครับ หรือเป็นค่า fy ของเรานั่นเอง เขาบอกว่าสมมุติเนี่ยเลือกใช้หน้าตัดที่ขนาด 344 คูณ 348 คูณ 10 คูณ 16 เลือกเป็นหน้าตัดรูปตัว H เนี่ย หลายคนก็อาจจะงงว่าการบอกหน้าตัดอย่างนี้เนี่ยมันหมายความว่าอะไร ตัวแรกนะครับ 344 เนี่ยหมายถึงค่า depth ตัวต่อมา 348 เนี่ยมันหมายถึงความกว้างของหน้าตัด 10 หมายถึงความหนาของตัวส่วนเอวหรือเว็บ แล้วก็ 16 เป็นความหนาของส่วนปีกของหน้าตัดนั่นเอง พูดถึงเวลาเราอยากคำนวณโครงสร้างเหล็กเนี่ยเราต้องไปเปิด AISC 360-16 นะครับ ถ้าไปดูเสาเนี่ยเรื่องของเสาจะอยู่ใน chapter E ซึ่งมันแบ่งย่อยไปอีกคือ E1 E2 E3 E4 อะไรก็ว่าไป ซึ่งสมการทั้งหมดเนี่ยอยู่ในนั้นละ เราแค่หยิบไปใช้ให้มันถูกแค่นั้นเอง อ่ะ เป็นไง มึนไหม ถ้ามึนเดี๋ยวมีตัวช่วย เราไปดูกันต่อเลย กลับมาดูที่โจทย์ของเราเนี่ย step แรกที่ต้องคำนวณ เราต้องคำนวณ section property ก่อน ก็คือมีค่า R ค่า I ค่า A อะไรก็ว่าไป พอได้ section property แล้วเราไปคำนวณ 2 ครับ คือค่าความชำรุดของเสา KL ส่วน R พอได้ค่าความชำรุด 3 เราต้องไปคำนวณค่าเส้นแบ่งพฤติกรรมของเสา นะครับ ซึ่ง 4 เราไปคำนวณ Euler buckling นะครับ ก็คือกำลังเสาตามสมการ Euler คือ pi ยกกำลัง2 e หารด้วย KL ส่วน R ทั้งหมดยกกำลัง2พอได้ Euler แล้ว เมื่อกี้ที่เราคิดไว้ก็คือค่าเส้นแบ่งพฤติกรรมกับค่าความชำรุดใช่ไหมทีนี้เนี่ยถ้าค่าความชำรุดมันเกินค่าเส้นแบ่งพฤติกรรมเนี่ยก็หมายความว่าเสาเราเป็นเสายาว แต่ว่าถ้าไม่เกินก็ถือว่าจะเป็นเสายาวปานกลาง ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะมีผลต่อการเลือกสมการเนี่ยที่หยิบเข้ามาคูณเข้าไปกับ Euler load ที่เราคำนวณใน step ที่ 4 เมื่อกี้ จะเห็นว่าโอ้โห สมการอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ กว่าจะคำนวณมาเสร็จได้เนี่ย มันไม่ได้ง่าย ช่างมันไปก่อน เอาเป็นว่าเราเก็บค่าตรงนี้ไว้ในใจแล้วเดี๋ยวเราไปเปิด Application SSI Steel Design มาคำนวณเทียบกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเปิด Application เข้ามาก่อนโลโก้แดงๆอันนี้เลย พอเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเป็นเมนูเนี่ยที่มันเขียนว่า Beam Column แล้วก็ Base Plate นะครับ แต่ละอันมันก็คือฟีเจอร์ที่เราอยากจะคำนวณนั่นเอง ซึ่งเราก็โฟกัสที่เป็นคอลัมน์อยู่เนาะเราก็กดเข้ามาที่คอลัมน์เลย ซึ่งเข้ามาเราจะเห็นเป็นหน้าตัดเนี่ยมีหลายหน้าตัดให้เลือก ตอนนี้เราก็เลือกหน้าตัดรูปตัว H ไปนะครับ กดติ๊กถูกแล้วก็กด next ไป มันจะมีพารามิเตอร์ต่างๆ ให้เราใส่นะครับ ซึ่งพารามิเตอร์พวกนี้เนี่ยมันจะใช้สำหรับการคำนวณกำลังเสามานั่นเอง ซึ่งตัวแรกนะครับเป็น steel grade หรือเกรดเหล็กนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราบอกเราใช้เกรดเหล็กประมาณ SM520 นะครับ ถ้าคิดเป็นค่า FY ออกมาเนี่ยมันจะประมาณ 3,650 kc เนาะ ซึ่งในนี้เนี่ยมันจะเป็นเกรดเหล็กของ SSI นะครับ ซึ่งเราเลือกมาที่ HY370 นะครับ ก็จะมีเกรดที่ใกล้เคียงกับตัว SM520 นั่นเองนะครับ ติ๊กถูกมาก็จะขึ้นเป็นค่า FY กับ FU ให้เลย ตัวต่อมานะครับ เรามาเลือกที่ค่า H ที่เราเลือกมาเป็น 344มิลลิเมตรใช่ไหม หรือว่าแปลงเป็นเซนติเมตรก็คือ 34.4 ต่อมาเป็นค่า BF หรือว่า width ของตัว flange นะครับ เป็น 34.8 เซนติเมตร TF หมายถึงตัว thickness ของตัว flange นะครับ เราใช้เป็น 16 มิลลิเมตรหรือ 1.6 เซนติเมตร แล้วก็ TWeb นะครับใช้เป็น 1 เซนติเมตรนะครับผม LX กับ LY เนี่ยเขาหมายถึงค่าระยะที่ปราศจากการค้ำยันของตัวเสาเลือกเป็น 10 เนาะทั้ง LX และ LY เลย ส่วนค่า K เราเลือก support เป็นแบบ pin นะครับ เราก็เลือกตามนี้ไปค่า K ก็จะเท่ากับ 1 พอเลือกพารามิเตอร์อะไรพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยเรากด next ได้เลย รอแป๊บเดียวนะครับ มันก็จะคำนวณออกมาให้เราและค่าเนี่ยที่ได้ออกมาจะเขียนว่า nominal compressive strength แล้วก็ factor nominal compressive strength เป็นค่าที่ลดทอนจากresistance factor ลงมาละนะครับ ก็จะอยู่ในกรอบเทาๆนั่นเอง ถ้าเราอยากจะดูเพิ่มเติมนะครับ ยังไม่จบแค่นี้เรากดที่ full report มุมบนขวานะครับ ก็จะเห็นว่ามันคำนวณค่า property ระหว่างทางเนี่ยหมดเลยนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูแต่ละค่าว่าเราคำนวณจากเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะครับ เรามาเทียบกันเลย ก็จะเห็นนะครับค่าที่คำนวณจากแอป กับค่าที่คำนวณมือตอนแรกของเราเนี่ยก็จะต่างกันอยู่เล็กน้อย อาจจะเป็นเพราะปัจจัยบางอย่างเช่นค่า e นะครับที่อาจารย์แกใช้เป็น2,100,000 kc นะครับแต่ในแอปเนี่ยจะใช้เป็นคงที่ที่2ล้าน kc ไปเลยนะครับหรือว่าค่าเกรดเหล็กเนี่ยที่มันต่างกันอยู่ประมาณ 50 kc นะครับทำให้ค่าหลายๆค่าเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันซะทีเดียวนะครับ แต่ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียว เป็นไงกันบ้างครับ ก็จะเห็นว่า Application นี้มันใช้ได้ไม่ยาก จะทำเสียงหล่อทำไมวะ ก็จะเห็นว่า Application นี้เนี่ยไม่ได้ใช้ยากเลยนะครับ ก็ทุกคนสามารถไปดาวน์โหลดมาได้เลย มีทั้ง iOS และ Android สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรติดตามได้ที่ Channel We Love Steel Construction นะครับ See you again เจอกันครับ